สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับที่ติดตามช่องมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆครับมื้อนี้ก็มารีวิวรถไถครับเป็นรถไถรุ่นใหม่ครับผม รถไถรุ่นใหม่ รถไถรุ่นนี้ชื่อรุ่นคือ Kubota L3218SP หรือว่า 3218 Special นะครับ ตัว 3218 Special นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวล่าสุดนะครับของรุ่น L32 ครับ ขนาดเครื่องยนต์ขนาด 32 แรงม้านะครับ เป็นตัวเวอร์ชั่นล่าสุดครับ เติมน้ำมัน B20 ได้นะครับ ตัว SP นะครับ จะต่างจากตัวธรรมดาตรงที่เติมน้ำมัน B20 ได้ แล้วก็ มีที่ชาร์จมือถือนะครับ เป็นกล่องเครื่องมือแล้วก็เขาต่อเดินสายไฟมาให้ครับ สำหรับรถคันนี้แอดตั้งไว้อยู่ที่ 285,000 บาทนะครับ 285,000 บาท ใครอยากได้สนใจก็ต่อรองคุยราคากันได้นะครับผม รถก็ถือว่าเดิมดีอยู่ครับ เป็นรถประมูลนะครับ รถประมูล รอบเมื่อปลายปีที่แล้วครับ ก็ราคาก็ถือว่ายังพอได้อยู่ครับ ก็ยางหลังก็ให้อยู่ 70-80%นะครับ ยางหลังเป็นยางคู่ตัวของเขานะครับ ยางหน้าก็เป็นยางที่ลูกค้าเขาเปลี่ยนมานะ เป็นยางขอบ 86 นะครับ ถือว่าอยู่ 60-70% นะครับผม สิ่งที่ทางร้านจะทำให้ก็คือจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนกรองไฮดรอลิกให้นะครับ ไอ้คำว่าเปลี่ยนถ่ายของเหลวเนี่ย ส่วนมากเขาจะทำแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ย้ำว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีใครเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรเนี่ยครับ พูดไปอย่างนั้นแหละฮะจริงๆแค่เปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับกรองก็ถือว่าบุญแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิด เปลี่ยนไฮดรอลิกเนี่ยไม่มีครับ ไม่มีร้านไหนที่เขาทำกันหรอกครับ ถ้าลูกค้าไปนั่งเฝ้าเนี่ยเขาอาจจะทำให้ แต่ถ้าเกิดเขาพูดไปอย่างนั้นเนี่ยส่วนมากเขาจะเปลี่ยนแค่กรองนะครับ เพราะว่าน้ำมันไฮดรอลิก มันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ถ้าเกิดน้ำไม่ไปผสมนะครับ ก็ lifetime ของเขาอ่ะของน้ำมันไฮดรอลิกก็ยังจะมีอยู่ครับ แต่ควรจะเปลี่ยนตามอายุเนื่องจากน้ำมันไฮดรอลิกเป็นน้ำมันที่หล่อลื่นเฟืองเกียร์เฟืองท้ายครับ โอเคครับ ก็เป็นชุดใบมีดคานโค้งนะครับผม ชุดใบมีดคานโค้งคู่ตัวของเขาเลยนะครับผมเป็นใบมีดรุ่น SD 142นะครับ ก็ถือว่าได้สภาพเดิมๆนะครับ เครื่องนี่ไม่เคยแกะไม่เคยเปิดอยู่แล้วครับ แต่อย่าไปซีเรียสครับ ถ้าเปิดแล้วทำจบก็ดีครับ แต่ถ้าทำไม่จบเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาได้ครับ ยางหน้าซ้ายอยู่ที่ประมาณ 60-70% นะครับผม ยางหลังซ้ายจะอยู่ที่ประมาณ 80% ครับ น็อตสตาร์ทก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ท่อนคลัตช์ท่อนเกียร์ไม่เคยเปิดนะครับ เปิดไม่กลัวครับ กลัวทำไม่จบ ชั่วโมงงานนะครับ ชั่วโมงงานของรถคันนี้อยู่ประมาณ665ชั่วโมงครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าเดิมอยู่ครับ เดิมดี ใครได้ไปใช้งานนะครับอ๋อมาดูผานหลัง ผานหลังก็เป็นผานติดตัวรถมาเลยนะครับ ถือว่าสวยเลยครับ เพราะว่าดูจากกระบอกกลางนะครับ กระบอกเนี่ย แล้วก็คมแรกของจานไถเป็นจานไถตาช้างนะครับ ยังอยู่เลยครับ สภาพผานไถก็อยู่ประมาณ 90%นะครับ รถคันนี้ถือว่าคุ้มครับ ใครได้ไปเอาไปปลูกมงปลูกมันก็เดี๋ยวก็ได้เงินคืนแล้วครับ ท่อนท้ายนะครับ ท่อนท้ายก็แห้งๆเดิมๆนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้แอดก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็พอดีจะเดินทางไปส่งอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถที่จังหวัดน่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ใครอยากได้คันนี้ก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับ เบอร์โทร 084-389-6402 ครับ 285,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบ ตัวรถใบมีดหน้าผานหลังนะ เป็นผาน 225C ครับ อยากได้ราคาเท่าไหร่ อยากจบราคาเท่าไหร่ อยากให้แอดไปส่งที่ไหนครับ ติดต่อมาได้เลยครับ ยินดีมากครับ เครื่องไม่ได้สตาร์ทให้ฟังนะครับ ก็ถ้าใครซื้อรถคันนี้แอดรับประกันเครื่องเกียร์ให้ปีหนึ่งครับ จบจบง่ายๆครับ สบายๆนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ